สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่channel ดูดวงนะครับ เพจ apichayalerdp นะครับผมตองตองนะครับ อาจารย์ตอง Karma Tarot นะครับ เข้าสู่การทำนายดวงของเดือนมีนาคม 2564 ครับผม การทำนายนี้นะฮะ จะพูดในส่วนของการงาน การเงินความรักและสุขภาพ และเกณฑ์การทำบุญให้กับตัวท่านนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การ ทำนายดวงที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างนะครับ ไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับผม การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ สามารถ เสิร์ชหาใน Google ได้เลยครับว่าท่านเกิดในลัคนาใดนะครับ ท่านต้องมีวันเดือนปีเกิดครับ และเวลาตกฟากเวลาเกิดของท่านนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับผม ฟังในส่วนของการทำนายดวงของแต่ละราศีกันเลยดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายนจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับผม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนมีนาคม 2564 นะฮะ ลองมาอธิษฐานไปพร้อมๆกันครับ เมถุนนะฮะ อึ๊บ เป็นยังไงบ้างเอ่ย มาไพ่แรก เมถุน จึ๊บมา Wheel of Fortune Ace of Swords The Lover Magician The World ไพ่ดีหมดเลยอะ Page of Pentacles King Knight of Pentacles สุดท้ายครับ The Strength ถือว่า เดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะ ดีเลยล่ะนะครับ ดี มากๆนะฮะ ถือว่าจะมี energy อะไรหลายๆอย่างดีให้กับตัวคุณพอสมควรนะครับ ผมพูดในองค์รวมก่อนนะ ในเดือนนี้เนี่ย คุณอาจจะ เหนื่อยๆล้าๆแหม พอพูดว่า ทำไมอาจารย์ต๋องบอกว่าดีแต่พูดว่าเหนื่อยๆล้าๆล่ะ เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จครับ ถือว่ามีเรื่องดีๆ แล้วคุณจะได้ผลประโยชน์ ได้เงินได้ทองจากตรงนี้พอสมควรนะครับ ถ้าทำงานแล้วมันจะได้แบบเห็นเม็ดเงินอย่างที่แท้จริง จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับผม จะมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างเข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ลองทดลองทำอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนนี้นะฮะ มีนาคมจะมีเรื่องที่เข้ามาให้คุณเนี่ยได้ลองฝึก ได้ลองวิชานะครับ ได้ลอง skill อะไรใหม่ๆสำหรับตัวคุณเองนะครับ แล้วก็ถือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามา แม้ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าไม่อยากจะตัดสินใจนะครับ รู้สึกว่ามัน ยากที่จะตัดสินใจ แต่ว่าถ้าผมมองนะว่าคุณตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างไปในเดือน มีนาเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลที่ค่อนข้างดีให้กับตัวคุณเลยล่ะนะครับ ในส่วนของเรื่องการงานนะครับ การงานช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเคลียร์งานเก่านะครับ อาจจะเอางานที่มันสั่งสมมาหรือว่าคุณดองงานอะไรมานะครับ ควรที่จะรีบเคลียร์งานให้มันเรียบร้อยนะครับ ให้มันจบให้มันสิ้นภายในเดือนนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเจ้านายคุณนะครับ จะได้ไม่เอ็ดคุณนะครับ แล้วก็ ใครที่ทำงานที่เป็น coworker กับคุณนะครับ เขาจะได้ไม่รู้สึกเหนื่อยหน่ายอะไรตรงนี้ด้วยนะครับ เคลียร์งานให้จบจะมีเรื่อง happy อะไรให้เกิดขึ้นมากพอสมควรนะครับ เพื่อนร่วมงานผมมองว่าเพื่อนร่วมงานค่อนข้างโอเคนะ ช่วยเหลือกัน support กันได้ค่อนข้างดี แต่มันอยู่ในนัยยะที่เฉื่อยอะนะครับ รู้นะทำได้ แต่บางทีไม่ค่อยทำ ขี้เกียจทำ มันมีความรู้สึกเหมือนเหนื่อยๆเฉยๆอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าคุณพยายาม active นะครับ ผลลัพธ์มันจะออกมาดีมากเลยนะครับ เพราะว่าแลดูแล้วเหมือนช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณแบบเหมือนอยากจะทำงานนะ แต่พอได้หยิบจับงานปุ๊บทำไปได้แป๊บหนึ่งคุณก็รู้สึกว่า พักก่อน ขอไปทำอย่างอื่นก่อน หรือว่านั่งทำปุ๊บทำไปได้เสร็จ section หนึ่งแล้วคุณก็ลุกไปทำอย่างนู้น แล้วก็มานั่งทำแบบ อีเหลื่อยเฉยแฉะให้กับตัวคุณนะครับ พยายามรีบเคลียร์ให้มันจบดีกว่านะครับภายในทีเดียว เหมือนอดเปรี้ยวไว้กินหวานน่ะ เคลียร์ทีเดียวให้จบเลย แล้วค่อยลุกไปทำอย่างอื่นนะครับ จะดีมากกว่านะฮะ ในส่วนของเรื่องงานเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่า มันอาจจะได้เรียนรู้หรือได้เริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ช่วงปลายเดือน เหมือนบางทีเจ้านายคุณอาจจะให้ลองทำอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณนะครับ ได้ลอง skill นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคทีเดียว แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันยากอ่ะ มันยากพอสมควรเลยล่ะ พยายามอย่ามีคำว่ายากในชีวิตนะครับ ลองทำก่อน แล้วค่อยว่ากันนะครับ มันคงไม่เกินความสามารถคุณนะ เท่าที่ผมมองนะครับ จะมีคนที่คอยช่วยเหลือ คอยที่จะเหมือนสอนงานคุณช่วยให้แบบ คุณเป็นงานเร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะฮะ ในส่วนของ เรื่องการเงินนะครับ เรื่องการเงินเนี่ยผมมองว่า อาจจะ มีโชคมีลาภนะครับเข้ามาอยู่พอสมควรเลยในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับเงินนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับบางคนเล่นลอตเตอรี่เสี่ยงหวยอะไรอย่างเงี้ยลองเสี่ยงดูนะครับมีเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านคุณนะครับหรือเป็นเลขที่เกี่ยวกับรถที่คุณใช้อยู่นะครับจะนำโชคนำลาภมาให้ถ้าไปเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าไปซื้อเนี่ยลองให้เด็กหยิบให้หรือ ร้านค้าที่เป็นเด็กกว่าคุณนะครับที่เขาอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าคนขายอะนะลองดูร้านที่เขาแบบดูเด็กๆกว่าอะไรเงี้ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะถูกโฉลกมากกว่านะครับผมถือว่าการเงินค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับ ในส่วนของใครที่ได้เงินมาแล้วนะครับผมอยากจะให้ เก็บหอมรอมริบไว้หน่อยแล้วก็ถ้าใครที่ขอมาหยิบยืมเงินคุณในช่วงเดือนนี้นะครับเดือนมีนาคมเนี่ย ด้วยเขาจะอ้างเหตุผลอะไรก็ตามนะครับบางทีเขาอาจจะอ้างว่า เอาไปให้ลูกนะครับ ถ้าคุณไม่เดือดร้อนให้ได้แล้วแบบไม่หวังคืนก็เชิญนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังรู้สึกว่าต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือจำกัดจำเขี่ยในการที่จะให้เงินยืมเนี่ย ผมไม่แนะนำเพราะว่าแลดูแล้วคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะไม่ได้คืนด้วยนะครับอันนี้แนะนำไว้เลยนะฮะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีเมถุนครับช่วงนี้พยายามช็อปให้น้อยหน่อยนะแลดูแล้วเหมือนคุณจะช้อปปิ้งเก่งขึ้นใช้เงินเก่งขึ้นเหมือนเป็นการที่ ทดแทนอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนเป็นการเปย์ตัวเองนะครับถ้าใครที่มีเกณฑ์ที่แบบว่าอยากจะได้รถนะครับ เหมือนอยากจะซื้อรถใหม่ช่วงนี้เป็นโอกาสที่เหมาะ นะครับแล้วก็บอกใครบอกว่าที่จะยื่นผ่านไหมหรือว่า ไฟแนนซ์จะให้ผ่านไหมผมอาจจะลองว่าให้ยื่นเป็นการ ใช้ชื่อ2คนนะครับจะดีกว่าแล้วใครที่เหมือนจะยื่นกู้บ้านนะครับยื่นกู้ซื้อบ้านหรือกู้ซื้อรถเนี่ยยื่นเป็นคู่นะครับจะโอเคกว่าที่จะยื่นคนเดียวมีเปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านง่ายกว่านะครับแต่ว่าถ้ายื่นคนเดียวเนี่ย จะผ่านไหมรอบแรกผมบอกได้เลยว่าเกณฑ์ผ่านค่อนข้างยากนะครับอาจจะต้องยื่นมากกว่า 2-3 ครั้งหรือ 2-3 ธนาคารนะครับถึงจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าจะผ่านนะฮะ ในส่วนของ สุขภาพนะครับ สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การปวดฟันเกิดขึ้นนะครับ เขาเรียกเป็นเหมือนปวดฟันอย่างหนึ่งละนะครับ แล้วก็มีอาจจะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าจอล็อกอะที่แบบปวดบริเวณกรามที่เหมือนเวลาเราอ้าปากค้างนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ระมัดระวังให้ดีๆนะครับ อย่าแบบเคี้ยวอาหารแล้วแบบเหมือนหัวเราะบางทีมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแบบ กรามมันล็อกนะครับ อันนี้ระวังหน่อยนะครับ มีเกณฑ์ปวดบริเวณนี้นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ มีเกณฑ์ในส่วนของพวกเป็นภูมิแพ้จะย้อนกลับมานะครับ ถ้าคุณเดินทางไปต่างที่ต่างแดนนะครับ ช่วงนี้เขาก็ให้สวมแมสอยู่แล้วอะเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยน่าเป็นห่วง แต่ผมมองว่าคุณเหมือนจะแพ้อะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นอากาศหรือฝุ่นผงเนี่ย มันจะทำให้อาการของคุณกลับมากำเริบนะครับ ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีๆในส่วนของพวกภูมิแพ้นะครับ มีไมเกรนปวดหัวโผล่มาเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะเป็นความเครียดจากเรื่องการงานนะครับ หรือว่า เหมือนมีใครเข้ามาบังคับจิตใจคุณ หรือทำอะไรให้คุณรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ คุณเลยมันเอาเรื่องตรงเนี้ยมาเก็บมาคิด มันเลยทำให้เกิดสภาวะที่เครียดบ้าง เพราะฉะนั้นปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางซะนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ อย่างอื่นไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงนะ ก็อย่างอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ผมมองว่าไม่น่าจะมีเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของเรื่องความรักนะครับ ความรักสำหรับคนโสดนะครับ ผมมองว่าช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เจอคนที่คุณค่อนข้างถูกใจ อาจจะได้เจอเนื้อคู่นะครับ แล้วก็ได้มีเรื่อง happy happy กัน อาจจะเป็นคนที่อยู่ละแวกแถวบ้านคุณ หรือสถานที่ทำงานคุณนะครับ จะได้เจอกันแล้วก็ ศึกษากัน แล้วก็ happy อ่ะมันมีเรื่องที่ happy happy อะไรเกิดขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์อันนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่ได้หวือหวา แต่หน้าตาคนที่คุณชอบ หรือว่าคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะครับ หน้าตาจะค่อนข้างถูกใจคุณ แล้ว นิสัยใจคอนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งผมมองว่านะ นิสัยรวย <laughs> นะครับ ถือว่าเรื่องดีนะ ก็ไปกินข้าวที่ไหนบางทีเขาอาจจะเป็นแนวว่าสายเปย์หรือว่าช่วยเหลือดูแลคุณค่อนข้างโอเค แต่บุคลิกของเขาเนี่ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดูกะล่อนนิดนึง หรือว่าพูดจาดูแบบ โอ้โห เสน่ห์แพรวๆ ลูกเล่นแพรวๆ อย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันระแวดระวังตัวดีหรือเปล่าอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่คนคนนี้ก็คือสามารถคบได้นะครับ ลองพูดคุยกันได้ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึก enjoy กับการใช้ชีวิตในช่วงนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมานะครับ ในสำหรับ ความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ผมมองว่า ช่วงนี้ นะครับ มีเกณฑ์ที่ คู่ของคุณนะครับ หรือตัวคุณเนี่ยมีการวางแผนการใช้ชีวิตที่อยากจะ step up ขึ้นไปอีก บางคนอย่างที่ผมบอกไปในส่วนของเรื่องการเงินนะเนาะว่าบางทีอาจจะแบบมี plan ที่อยากจะได้บ้านได้รถ หรือว่า ให้ชีวิตของคู่ของคุณนะครับ มันมั่นคงมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องดีๆนะที่คุณอยากจะ step up ในส่วนของ relationship ให้มันโอเคขึ้นนะครับ ก็ ค่อนข้างดี ในส่วนของเรื่อง การเงินเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึง เพราะว่าแลดูแล้วเหมือนคุณก็ enjoy การกิน การอยู่การใช้ชีวิตพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง เก็บหอมรอมริบไว้อยู่บ้างนะครับ แฟนคุณช่วงนี้อาจจะห่วงคุณหรือตัวคุณนั่นแหละ ที่อาจจะห่วงแฟนมากนิดนึง เพราะว่า แลดูแล้วเหมือน มันมีความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าฉันเป็นห่วงแฟนเหลือเกินในช่วงนี้นะครับ ห่วงได้นะ แต่อย่าหึงจนเกินเหตุนะครับ เอาให้พอดีพอดีในส่วนของเรื่องการใช้ชีวิตคู่นะครับ มีอะไรพูดกันเคลียร์กันให้ชัดเจนจะทำให้ ความสัมพันธ์เป็นไปได้อย่างยืดยาวนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอึดอัดด้วยนะ อันนี้แนะนำไว้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของเรื่องการทำบุญนะครับ การทำบุญเนี่ยช่วงนี้ ถ้าใครนะครับมีเกณฑ์ที่ อยากจะทำบุญบ้านนะครับ แล้ว มีโอกาสนะครับ ควรจะทำซะก็จะดีนะครับ หรือว่าเป็นการที่ทำสังฆทานกลางบ้านก็ได้นะครับ แล้วก็นำสังฆทานนั้นนะครับไปถวายวัดนะครับ ก็จะเสริมดวงชะตาคุณ เสริมบารมีให้กับตัวคุณ แล้วก็ทำให้บ้านคุณเนี่ยมีความสุขร่มเย็นมากขึ้นนะครับ เสิร์ชหาใน Google เลยนะครับว่าวิธี ทำสังฆทานกลางบ้านนะครับ ก็จะดีมากๆนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของเรื่องการทำบุญยังอยู่ในการทำบุญนะ ถ้าใครที่มีโอกาสนะครับ ลองไปทำบุญในส่วนของเรื่องการถวายหลอดไฟหรือว่าถวาย เทียน ผมขอให้เป็นคู่นะครับ จะดีมากๆนะครับ เขียนชื่อคุณนะครับ แล้วก็ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะเขียนชื่อแฟนไปด้วยกันนะครับ จะเป็นการเสริมให้กับคู่คุณเนี่ยมีชีวิตที่สว่างสดใสนะครับ แล้วก็มีความแฮปปี้อะไรให้กับตัวคุณค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่มีโอกาสหรือศรัทธาในพระพิฆเนศลองหาโอกาสไปไหว้ดูนะครับ ไปบูชาขอในส่วนของเรื่องการงานให้มันเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ ก็จะดี หรือใครที่บูชาอยู่แล้วอยู่กับตัวลองถวาย ของนะครับผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ อาจจะเป็นการถวายนมนะครับ หรือว่าถวายขนมที่ว่าเป็นขนมที่เขาถวายพระพิฆเนศนะครับ ลองหาดูนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะถ้าตรงยังไงเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ